วันนี้ร้านดีทูคอมพิวเตอร์ จะมา unbox CPU Intel Celeron G หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด ยี่สิบสอง นาโน
ไป
มาดูด้านนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นประกัน ประกัน สาม ปี ซินเน็ก เพิ่งซื้อมาวันนี้เลย สดๆ กลับมาดูด้านนี้ ด้านนี้จะบอกรายละเอียด speed
ออกมาเลย
L
ขึ้นมาอีกเออ
นี่อันนี้ก็ไม่มีอะไร ด้านนี้ ด้านล่าง
ลงมาอีกหนึ่งเลย
ด้านนี้ ซี พี ยู จะอยู่ข้างใน เดี๋ยวค่อยแกะดู เดี๋ยวมาเริ่มแกะกัน อันนี้ใบนี้สติกเกอร์
ลงไปอีก
Celeron เหมือนเดิมเหมือนทั่วไป กล่องไม่มีอะไร มาดู ดู sink sink เดิมๆอลูมิเนียม ของ Intel โลโก้ สายสี่พิน มาดูตัว ซี พี ยู แกะดู
เข้ามาอีก เอาให้ติดจอ
ตัว ซี พี ยู ไม่รู้กล้องจะเห็นไหม
มือไม่อยู่ไม่นิ่ง มันไม่ชัด